ถ้าเราพูดถึงถนนรามอินทรานะคะ เชื่อว่าหลายคนนึกออกเลยว่านี่คือย่านที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบายค่ะ แล้วก็ยังมีศักยภาพสำหรับการเจริญเติบโตในอนาคตที่สูงมากๆด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้จะพามาดูบ้านในย่านนี้ค่ะ เป็นบ้านที่ออกแบบเพื่อคนที่มองหาความแตกต่างนะคะ แล้วก็อยู่ในทำเลที่เลิศมาก อยู่ติดถนนใหญ่ มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านหน้าโครงการซะด้วย ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit นะคะ วันนี้พามาดูบ้านสวยๆ ในโครงการ Milton Residence รามอินทราค่ะ ที่บอกว่าสวยเนี่ย เอาความชอบส่วนตัวเลย ชอบแนวนี้ดีไซน์แบบนี้ เพราะว่าบ้านที่นี่ได้แรงบันดาลใจมาจากเมืองมิลตันค่ะ เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามน่าอยู่ที่สุดแห่งหนึ่งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ สวยยังไง สวยในแบบ American Luxury Comfort ค่ะ ก็คือมีทั้งความหรูหราที่แฝงไปด้วยความ cozy ความอบอุ่นเรียบง่าย ลงตัวเลยทีเดียวแหละ นี่ ให้ดูของจริงเลยอยู่ด้านหลัง แบบบ้านตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของโครงการด้วยนะคะ ชื่อว่า Nellsford ค่ะ การดีไซน์ facade ด้านหน้า feeling แรกเลยที่เราเห็นก็คือ โอ้เขามีความโอ่อ่า มีความสวยงามในแบบของความคลาสสิกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นสาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลังคาทรงจั่ว แล้วก็ขณะเดียวกันการเลือกใช้ธีมสี จะเห็นว่าใช้สี earth tone นะคะ ซึ่งแบบนี้มันก็จะให้ feeling ของความที่มีความ cozy มีความอบอุ่น แล้วก็อ่อนโยนสำหรับตัวบ้านมากยิ่งขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ detail ในเรื่องของรายละเอียดการออกแบบ เขาคำนึงถึงการเชื่อมโยงกับธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสายลม ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีเขียว ซึ่งก็คือสวนที่อยู่รอบบ้าน ซึ่งการที่คำนึงถึง detail รายละเอียดตรงนี้จะทำให้บรรยากาศภายในบ้านทุกจุดเนี่ยมีความโปร่ง มีความสว่าง สบายตา แล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ประเด็นถัดมาก็คือเรื่องของผนังบ้านค่ะ ที่นี่ใช้วัสดุก่อผนังที่เรียกว่า Eco Block นะคะ เป็นบล็อกที่รวมข้อดีของคอนกรีตมวลเบา แล้วก็ผนังก่ออิฐเข้ามาไว้ด้วยกันใน 1 ก้อน เพราะฉะนั้นเราจะได้คุณสมบัติก็คือบ้านเย็น แข็งแรง ความเรียบเนียนกริบของผนัง แล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนั่นเองอ่ะทีนี้มาดูข้อมูลพื้นฐานของ Nellsford นะคะ ขนาดที่ดินเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ 92 ตารางวาขึ้นไป แปลงใหญ่นะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้หลังใหญ่มาก พื้นที่ใช้สอยเยอะถึง 392 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันเนี่ยจัดไว้ให้ครอบครัวใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างสบายแน่นอน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ มีห้องนอนของแม่บ้าน ห้องน้ำของแม่บ้าน แยกสัดส่วนชัดเจน ไม่ต้องทำเพิ่มทีหลัง แล้วก็บริเวณโรงรถ กว้างๆเลย รองรับการจอดได้ถึง 6 คันเลยทีเดียว เข้าไปดูในบ้านกันค่ะ โอ้ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ นี่คือบรรยากาศภายในบ้านแบบ Nellford นะคะ อย่างที่บอกความโปร่ง ความสบาย ความสว่าง ได้มาจากการดีไซน์ค่ะ ช่องเปิดประตูด้านหน้าใหญ่มาก มีหน้าต่างด้านข้าง ประตูด้านข้างด้วย แล้วก็ที่สำคัญรวมกับ พื้นที่ space ภายในบ้าน ห้องโถงชั้นล่างเนี่ยกว้างมากๆค่ะ เหมาะสำหรับทำ living area ของครอบครัว สบายๆเลยนะ โซนด้านหน้า อาจจะเป็นห้องนั่งเล่น เป็นส่วนของมุมรับแขกก็ได้ แล้วคุณดูงานดีไซน์ งานตกแต่ง interior ของเขาน่ารักค่ะ มีมุมนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ด้านในความใหญ่ของพื้นที่เนี่ย dining ที่อยู่ด้านในตรงนี้ ขยายเป็น 8 ที่นั่งเป็น 10 ที่นั่ง พื้นที่เหลือเฟือมากๆค่ะ แล้วก็ดูการเชื่อมโยง กับพื้นที่ธรรมชาติด้านนอก ด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่ โอ้โห เปิดประตูออกไปนะ เขาเตรียมในส่วนของ Semi Outdoor Terrace ไว้ให้ เช้าเช้าเย็นๆ อาจจะมีเก้าอี้สนาม ชุดโซฟานั่งพักผ่อน จิบกาแฟ จิบน้ำชายามบ่าย สบายเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ความต่อเนื่องของพื้นที่นะคะ จาก Dining นี่ ตรงนี้อันนี้เป็นงานตกแต่งเป็น interior นะคะ บ้านมาตรฐานเนี่ยจะเป็นผนังทึบ เพราะว่าอะไร เพราะส่วนนี้ก็คือห้องครัวที่จัดเตรียมมาให้เสร็จเรียบร้อย มีบานปิดนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นครัวไทยที่เราสามารถใช้งานได้ทันทีเลย เข้ามาดูความสวยงามข้างในค่ะ นี่คือ ขนาดพื้นที่ภายในห้องครัวที่เตรียมไว้ให้นะคะ ซึ่งแล้วแต่เจ้าของบ้านค่ะ งาน interior งานตกแต่งจะทำเหมือนบ้านตัวอย่างก็ได้เป็นช่องเปิดที่สามารถเชื่อมโยงกับ dining หรือว่าจะเป็นครัวปิดเหมาะสำหรับ ทำอาหารไทยรสชาติจัดจ้าน ควันฟุ้ง ก็ไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นควันจะไปรบกวนพื้นที่อื่นๆ ความสว่างภายในครัวเห็นไหมคะ หน้าต่างตรงนี้บานใหญ่มาก แล้วก็ด้านข้างทางโน้นก็จะมีประตูที่เปิดเชื่อมออกไปที่ลานซักล้าง มีพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้า แล้วก็เชื่อมโยงกับห้องพักของแม่บ้านที่แยกเป็นสัดส่วนอีกต่างหาก ลงตัวมากๆเลยทีเดียวค่ะ โห สวยงามมากค่ะ ประตูบานนี้เป็นงาน decorate นะคะ แต่ว่าเราเอาไอเดียมาตกแต่งได้ มันสวยงาม บานจริงก็จะเป็นบานทึบปกตินะคะ ห้องนี้ห้องนอนชั้นล่างเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย พื้นที่กว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็บรรยากาศดีมาก ประตูด้านข้างเปิดออกไปมี terrace เอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อย นี่คือการเชื่อมโยง ระหว่างพื้นที่ในบ้านกับพื้นที่ธรรมชาติด้านนอก แล้วก็ความสะดวกสบายอย่างหนึ่งของห้องนอนชั้นล่างห้องนี้ก็คือมีประตูเชื่อมกับห้องน้ำชั้นล่าง ซึ่งฟังก์ชันในห้องน้ำนะคะ ทั้งโซนแห้งทั้งพื้นที่อาบน้ำ เตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเลย การใช้งานสะดวกสบายมากๆ บนชั้น 2 ของแบบบ้าน Nellsford นะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นห้องโถงกลางนะ เป็นพื้นที่เปิดโล่งเลย ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับทำ Family Area นะคะ หรือว่านี่จะเป็นห้องทำงานส่วนตัว เป็นห้องพระ เป็นอะไรได้หมดเลย ซึ่งบรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าด้านนอกก็จะมี terrace ให้ออกไปรับลม โอ้โห คือบรรยากาศทุกจุดภายในบ้านนี้โปร่งสบายตามากๆ ข้างบนนี้นะคะ อีก 3 ห้องนอน และทุกๆห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว มาดูไฮไลท์ทีเด็ด อยู่ใน Master Bedroom ด้านนี้ค่ะ Master Bedroom ค่ะ คือ สมฐานะทุกอย่างห้องใหญ่มากๆ กว้างมากๆ ความปลอดโปร่ง ความสบายตาภายในห้อง ฟังก์ชันทุกอย่างคุณจัดได้หมดนะคะ เป็นเตียง king size มีโต๊ะข้างสองข้าง มี bench ปลายเตียง หรือว่าจะเป็นโซฟานั่งเล่นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็รวมถึงพื้นที่ walk-in closet รวมถึงห้องน้ำส่วนตัวที่สะดวกสบายที่สุด แล้วก็ส่วนที่เป็นไฮไลท์อยู่ด้านนอกค่ะ คือเป็นจุดเด่นของโครงการนะคะ ระเบียงหรือว่า balcony เนี่ยจะมีความเป็น semi outdoor ค่ะ นั่นก็คือสามารถใช้งานได้จริงนะ ความกว้างเนี่ยคุณสามารถจัดเป็นสวนแนวตั้ง จะมีเก้าอี้ชุดสนามสำหรับนั่งพักผ่อนรับลม ในช่วงเวลาเช้าๆเย็นๆ สบายเลยค่ะ ระเบียงกว้างมาก จะบอกว่าการออกแบบพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านหลังนี้นะคะ ทุกๆห้องเลยอ่ะสวยงามน่าอยู่ มีความปลอดโปร่ง มีความสบาย ความกว้างของห้อง เรียกได้ว่าสมาชิกทุกคนในบ้านสามารถใช้ชีวิตส่วนตัวได้อย่างเต็มที่เลย ข้างบนนี้อย่างที่บอกทุกห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว หรือแม้แต่ห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างเห็นไหมคะ ก็ยังเสมือนกับมีห้องน้ำส่วนตัว เพราะว่าสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย เป็นการออกแบบบ้านที่ทำให้คุณภาพชีวิตการอยู่อาศัยของครอบครัวทุกๆคนเนี่ยมีความสุขมากๆค่ะ พื้นที่ส่วนกลางหรือว่า Facility ของ Milton Residence นะคะ เขาจัดมาให้ครบนะ บริเวณนี้เป็น Clubhouse ค่ะ ซึ่งการออกแบบเนี่ยเขาเรียกว่า American Museum ค่ะ นั่นก็คือเน้นที่ความใหญ่โต ความโอ่อ่าอลังการ แต่ก็ยังมี feeling ของความ cozy ความอบอุ่นอ่อนโยนด้วยนะ คือเรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังที่ 2 ของเราก็ได้ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนบรรยากาศการพักผ่อน มาใช้พื้นที่ส่วนกลาง มาใช้สระว่ายน้ำระบบเกลือ มาใช้ fitness room โอ้โห ห้องออกกำลังกายเนี่ยใหญ่มากเลยทีเดียว แล้วก็ยังมี co-working space มีส่วนของ Exclusive Lounge ค่ะ เอาไว้เป็นพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรม อาจจะเป็น private party เป็น afternoon tea หรือว่าจะมี meeting คุยงานคุยธุรกิจ แต่ไม่อยากไปจัดที่บ้านมาใช้พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ได้นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่สีเขียว สวนพักผ่อน ลู่วิ่ง จะออกกำลังกายกลางแจ้ง ก็ได้ทั้งหมดเลย การรักษาความปลอดภัย รปภ. กล้อง CCTV ได้มาตรฐานดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เห็นส่วนกลางครบๆ เยอะๆ แบบนี้ แต่ค่าส่วนกลางไม่แพงค่ะ 20 บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเอง ชื่อมิลตันนะคะ มาจากเมืองมิลตันที่อยู่ในรัฐจอร์เจียของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่น่าอยู่ที่สุดของอเมริกาเลยทีเดียว ซึ่งก็สะท้อนแนวคิดของโครงการนี้นะคะ มีทั้งความ luxury ที่มาพร้อมกับความอบอุ่น แล้วก็ความสะดวกสบายในการอยู่อาศัยจริงๆ แบบบ้านของที่นี่มีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบนะคะ มีทั้ง Nashville มีทั้ง Nellsford มีทั้ง Nellington แล้วก็ที่ special พิเศษสุดจริงๆ ก็คือ The Signature ค่ะ พรีเมียมมากๆ เพราะว่าแบบนี้มีแค่หลังเดียวในโครงการนะคะ แล้วก็เป็นการออกแบบโดยสถาปนิกชั้นนำด้วย N7A นั่นเอง อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญสำหรับการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยก็คือเรื่องของ location ค่ะ จะบอกว่าที่ Milton Residence รามอินทราเนี่ยคุณหายห่วงเพราะ location เขาเลิศมาก หน้าโครงการเนี่ยติดถนนใหญ่รามอินทรานะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินทางความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยสุดยอดคุณสามารถใช้ได้ทั้งถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ใช้ได้ทั้งทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์หรือว่าฉลองรัชหรือว่าจะใช้ถนนสายรองที่อยู่แถวนี้ ไปมีนบุรีเข้าถนนร่มเกล้าไปสนามบินสุวรรณภูมิ ไปถนนหทัยราษฎร์โอ้โห คือถ้าใช้รถส่วนตัวนะ หมดปัญหาหายห่วง และนอกจากนี้เรื่องของระบบขนส่งทางรางค่ะ รถไฟฟ้าสายสีชมพูวิ่งผ่านด้านหน้าโครงการ สถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะคะ 300 เมตรเท่านั้นเองยังอยู่ในระยะที่สามารถเดินถึงได้ไม่ยาก แล้วก็นอกจากนี้สิ่งอำนวยความสะดวกด้านอื่นๆ ต้องบอกว่ารามอินทรานี่คือแหล่งที่อารยธรรมอุดมสมบูรณ์ มากๆอีกแห่งหนึ่ง นั่นก็คือทั้งห้างสรรพสินค้า ทั้งโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน ทั้งโรงเรียนชื่อดังต่างๆ อยู่ใกล้ๆบ้านทั้งนั้นเลย นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นอายุไหน คุณสามารถใช้สิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่ได้อย่างสะดวกสบายไม่แพ้กันค่ะ โอ้โห ก็คือเท่าที่ดูกันมาทั้งหมดนะคะ ต้องบอกว่า Milton Residence รามอินทราเนี่ยเป็นโครงการที่มีความครบเครื่องอยู่ในตัวเองนะคะ ก็คือตั้งแต่ location เลย หน้าโครงการติดถนนใหญ่รามอินทรา แล้วก็บ้านเดี่ยวในโครงการที่นี่ต้องบอกว่ามีความ luxury มาก ๆ ราคานะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่ 12.9 ล้านบาท ขึ้นไปจนถึง 45 ล้านบาท ส่วนแบบบ้าน Nellsford ที่เห็นรายละเอียดกันไปนะคะ ราคาค่าตัวเขาเริ่มต้นที่ 23 ล้านบาทค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังหาบ้านหลังใหม่นะ แล้ว budget อยู่ประมาณนี้ อยากได้โครงการติดถนนใหญ่แบบนี้ แนะนำว่าให้เข้ามาดูที่โครงการจริงค่ะ มาดูบรรยากาศที่น่าอยู่ของโครงการ มาดูบ้านตัวอย่าง มาดูบ้านมาตรฐานพร้อมส่งมอบ มีให้ดูครบค่ะ หรืออยากอ่านรายละเอียดทั้งหมดของโครงการเข้าไปดูในคอมเมนต์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะคะ แปะเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อย วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตาม สวัสดีค่ะ